ตอนนี้หลายๆ คนอาจจะกำลังมีปัญหาอยู่ แต่ก็ไม่กล้าปรึกษาใคร มีทั้งความอาย ไม่มั่นใจนะคะทำให้รู้สึกเสียบุคลิก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของสาวๆ โดยเฉพาะเลยค่ะ แต่คุณผู้ชายอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ เรื่องนี้คุณผู้ชายก็ควรจะฟังด้วยค่ะ เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงปัญหาภาวะช่องคลอดแห้งค่ะ ตอนนี้หลายๆ คนอาจจะกำลังมีปัญหาอยู่ แต่ก็ไม่กล้าปรึกษาใคร มีทั้งความอาย ไม่มั่นใจนะคะทำให้รู้สึกเสียบุคลิกเป็นอุปสรรคต่อการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เพราะยิ่งขยับมากก็จะยิ่งทำให้เกิดอาการเจ็บอาการแสบบริเวณจุดซ่อนเร้นนะคะ บางคนถึงขั้นอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายเลยนะคะ อาจจะส่งผลไปถึงความสัมพันธ์กับคุณสามีทำให้เกิดปัญหาครอบครัวได้ค่ะ สาเหตุหลักนะคะก็เกิดมาจากร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงค่ะ และสิ่งที่ทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงนะคะ ก็ได้แก่ช่วงอายุประมาณ 48-52 ปีค่ะ ที่คุณผู้หญิงนะคะ เริ่มเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน หรือว่าวัยทอง menopause นะคะ หรือบางคนอาจจะเกิดเร็วกว่านั้นนะคะ ตั้งแต่อายุ 45 ปี หรือที่เรียกว่า pre-menopause นะคะ แต่ก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเข้าสู่วัยทอง วัยหมดประจำเดือนเท่านั้น คุณสาวๆบางคนนะคะ ที่ยังไม่หมดประจำเดือนยังไม่เข้าสู่วัยทองก็เกิดปัญหาช่องคลอดแห้งได้ค่ะ เช่นคุณแม่หลังคลอดใหม่ๆนะคะ ที่ร่างกายนะคะยังไม่สามารถปรับสมดุลของฮอร์โมนให้กลับมาสู่ภาวะปกตินะคะ หรือเกิดจากการใช้ยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานนะคะ การผ่าตัดรังไข่หรือการรักษาโรคในอุ้งเชิงกรานต่างๆ เช่นเนื้องอกมะเร็งนะคะ ด้วยการใช้เคมีบำบัดฉายแสงหรือว่าการใช้ฮอร์โมนค่ะ หรือเกิดจากการใช้ยาบางประเภท แล้วก็ความเครียดนะคะ ปัจจัยเหล่านี้นะคะเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ร่างกายนะคะ ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงค่ะ ผิวพรรณต่างๆนะคะ ตามร่างกายจะเริ่มมีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น แล้วก็แห้งกร้านค่ะ ผิวเยื่อบุบริเวณช่องคลอดก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ก็ทำให้ผิวบริเวณนั้นแห้งกร้าน ขาดน้ำหล่อเลี้ยงนะคะเมื่อเสียดสีกันมากๆ ด้วยการทำกิจกรรมต่างๆ หรือการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็ทำให้คุณผู้หญิงนะคะ รู้สึกเจ็บแสบบริเวณจุดซ่อนเร้นค่ะ ถ้าหากว่าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ดูแลทำการแก้ไขนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็เกิดการติดเชื้อขึ้นได้ค่ะ หนึ่งนะคะก็คือรับประทานอาหารที่เหมาะสมครบถ้วนค่ะ โดยเฉพาะนะคะโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าในโยเกิร์ตนะคะจะมีจุลินทรีย์ค่ะ ซึ่งดีต่อจุดซ่อนเร้นนะคะ ในนมถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมะพร้าวจะมีเอสโตรเจนค่อนข้างสูงค่ะ 2นะคะก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเยื่อบุของผิวนะคะ 3นะคะคือการเลือกใช้สบู่หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นที่เหมาะสมค่ะ บริเวณจุดซ่อนเร้นของเรานะคะ จะมีค่า pH เป็นกรดอ่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะ ต้องเลือกใช้สบู่หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ที่มีค่า pH ที่เหมาะสมกับจุดซ่อนเร้น สบู่ที่มีฤทธิ์เป็นด่างมากเกินไป จะยิ่งทำให้เยื่อบุบริเวณจุดซ่อนเร้นนั้นแห้งนะคะ 4 นะคะ คือการหลีกเลี่ยงการใช้ถุงยางอนามัยชนิดที่มีสารโนน็อกซินอลไนเป็นส่วนประกอบค่ะ สารตัวนี้ใช้สำหรับการฆ่าเชื้ออสุจิค่ะ ซึ่งจะส่งผลทำให้ช่องคลอดนั้นยิ่งมีอาการระคายเคืองค่ะ 5 นะคะ ไม่ควรสวนล้างช่องคลอดค่ะ การสวนล้างช่องคลอดบ่อยๆนะคะ จะทำให้ช่องคลอดนั้นเสียความสมดุลกรดด่างค่ะทำให้ช่องคลอดยิ่งแห้ง เกิดอาการระคายเคือง แล้วก็เสี่ยงต่อการอักเสบติดเชื้อได้ง่ายค่ะ 6 นะคะ การทำจิตใจให้แจ่มใสลดความเครียดค่ะ ความเครียดกับระดับฮอร์โมนเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกันมากๆเลยนะคะ ถ้ายิ่งคุณผู้หญิงมีความเครียดมากๆ ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะยิ่งหลั่งน้อยลงค่ะสำหรับใครที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยทองนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียดค่ะ ควรทำจิตใจให้แจ่มใส เตรียมพร้อมกับการรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ 7 นะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ดีขึ้น โดยเฉพาะถ้าหากว่าเราออกกำลังกายตั้งแต่ในวัยที่ยังไม่หมดประจำเดือนนะคะ เป็นการเตรียมพร้อมร่างกายที่ดีมากๆ เมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือวัยทอง จะทำให้ร่างกายนั้นมีความพร้อมต่อการรับการเปลี่ยนแปลงค่ะ และ 8 นะคะ คือการใช้ผลิตภัณฑ์เจลคืนความชุ่มชื้นให้กับจุดซ่อนเร้นค่ะ Regelle นะคะ เป็นเจลให้ความชุ่มชื้นสำหรับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะเจลสูตรน้ำค่ะ สามารถคืนความชุ่มชื้นให้กับจุดซ่อนเร้นได้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ช่วยสร้างความสมดุลกรดด่างภายในจุดซ่อนเร้น และไม่มีส่วนผสมของฮอร์โมนค่ะ การใช้ Regelle นะคะ จะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเยื่อบุบริเวณจุดซ่อนเร้นค่ะ เหมือนกับเราทาครีมบำรุงให้กับใบหน้าของเราเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นลดความแห้งกร้านนั่นแหละค่ะ Regelle 1 กล่องนะคะ จะประกอบไปด้วยเนื้อเจลทั้งหมด 6 หลอดค่ะ 3 หลอดนะคะ จะคว่ำมาแบบนี้และอีก 3 หลอดจะหงายมานะคะ ที่หงายมาแบบนี้นะคะ ก่อนจะใช้นะคะ ต้องสะบัดให้เนื้อเจลนะคะ ไหลลงมาอยู่ด้านล่างให้หมดก่อนนะคะท่าในการใช้นะคะจะเป็นท่านั่งหรือว่าท่านอนก็ได้ค่ะ สอดปลายของหลอดนะคะ เข้าไปในบริเวณช่องคลอด ลึกประมาณ 1-1 นิ้วครึ่งค่ะ บีบตัวยานะคะ ใส่เข้าไปในบริเวณช่องคลอดค่ะ อยู่ในท่าเดิมนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นนะคะทำกิจกรรมต่างๆ ได้ตามปกติแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเนื้อเจลจะไหลออกมาเปื้อนเสื้อผ้านะคะ 1 หลอดนะคะ ควรใช้ให้หมดภายในครั้งเดียวค่ะ หากใช้ไม่หมดนะคะ ไม่ควรนำกลับมาใช้ซ้ำค่ะ ป้องกันการติดเชื้อนะคะ Regelle นะคะจะเข้าไปเคลือบเยื่อบุบริเวณจุดซ่อนเร้นให้ความชุ่มชื้นทันทีที่ใช้นะคะและเติมน้ำให้ความชุ่มชื้นลงไปที่เนื้อเยื่อนะคะก็ช่วยคงความชุ่มชื้นของเนื้อเยื่อไว้ด้วยค่ะช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวของเยื่อบุจุดซ่อนเร้นตามธรรมชาติค่ะ Regelle 1 หลอดนะคะสามารถให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง3วันเลยค่ะอาจจะใช้ทุกๆ3วันหรืออาจจะถี่หรือห่างกว่านั้นก็ได้ค่ะแล้วแต่อาการของแต่ละคนนะคะหาซื้อได้ตามร้านขายยาบูธและโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยทุกแห่งค่ะ